แม่ไปเฮ็ดฮ้อนอยู่กรุงเทพน่ะไปเฮ็ดฮ้อนอยู่แถวไอ้อ้อมแถวปะไอ้แถวบางเทียนแถวน่ะไปนอนยามคืนหั้นว่านอนบ่ได้เป็นคือมีแนวเฮ็ดนี่เลยบอกอีพ่อว่าตอนแต่พ่อทันได้ยังตอนพ่อทันได้เสียชีวิตน่ะ
อืม
พ่อพ่อว่าซั่นมาเบิ่งของข้อยกับของอั่นเขมรกับของไทยตีกันว่าซั่น
อืม
บอกพ่อน่ะบอกพ่อพ่อเลยว่า
อ๋อแสดงว่าแม่เนี่ยเล่นของเล่นของเขมร
ขอเพิ่นจ้อแจ้จ้ออ่อนยอมเพิ่นจ้อว่าซั่นเลาว่า
ครับ
อ่อนยอมเขาเพิ่นจั่งปล่อยวางเมื่อคืนนี่ก็อ่อนยอมเขาเดะ
ครับ
อ่อนยอมเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมื่อคืนย้านแม่นของอาจารย์เก่าเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าว
อยู่อยู่ที่ไหนแม่
ว่าเดะ อยู่สุรินทร์
โอ้แม่แม่ไปเรียนวิชามาเหรอครับ
อ๋อ โอ้เพิ่นเฮ็ดอั่นเพิ่นสักจานน้ำมันให้ไว้เต็มโตตั้งแต่กี้นะ
พ่อแม่บอกเลขแม่นเนาะ
โอ
อืมเพิ่น้เป็นนั่น
ถึงว่าแม่สื่อกับคุณพ่อได้เนาะ
ผู้แล้วเป็นเขมรของแท้นะ
เออ
บ่แม่นของธรรมดา
ปาดก็คือสื่อสื่อกับคุณพ่อได้เป็นแบบไหนแม่เมื่อคืนทำไมถึงว่าของเขมรมาครับแม่ครับ
มันเป็นสั่นสั่น
เออ
สั่นไปเบิดโตเบิดโตนี่
เออ
เป็นคือจั่งมีแนวมาเฮ็ดจั่งซี้แหม
ครับ
เลยเว้ากับพ่อโสว่าโสมาเบิ่งดูเฒ่าข้อยเป็นอิหยังข้อยคือนอนบ่ได้
อืม ครับ
เอ้าสั่นไปเบิดนำโตนำขาขาจนสะมิ่นดึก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 คือจั่งคือจั่งมีคนมานั่งเต็งเอิกไว้จั่งซี้แหม
ครับ โอ้
ก็สิว่าจั่งซั้นก็สิแม่คิดว่าเป็นอันนี้แต่กี้แม่สักจานน้ำมัน
แม่ไปเรียนวิชามาจากเขมรเหรอครับผม
ของเขมรปู่เลาเฮ็ดให้เลาสอนให้แต่ว่าเลามาลงลงลงจานน้ำมันให้เต็มโตไว้
ครับ
แม่น
อันนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนใช่ไหมนี่
บ่บ่เคยเว้าเราก็สิเว้าสู่อั่นเบิกทรัพย์กับโอปอฟังมื้อนี้
โอ
เที่ยสิ้บ่เว้าหัวก็เว้า
ครับก็คือไปเรียนวิชามาก่อนที่จะมาเจอพ่อโส
แม่นแต่บ่ทันได้กับพ่อโสพู้นเดะเพิ่น
แล้วบอกเลขแม่นไหมครับไปเรียนเรียนมาอย่างเงี้ยครับ
ว่าเพิ่นตั้งแต่เลายังเป็นคนพ่อใหญ่ปู่น่ะเอิ้นเพิ่นปู่เนาะ
ครับ
เพิ่นก็บอกเลขดีอยู่เดะ
ครับอืม
ห่าลางเที่ยปีอั่นสองสามสี่ห้าปีคือหลังแต่แม่ทันได้พ่อโสเนาะ
ครับ
ที่ว่ามาอั่นเข้าร่างกันสองคนมาของต่อของต่อของมาตีกันน่ะ
อืม
อยู่กรุงเทพน่ะเล่นของมาใส่กันน่ะอันหนึ่งเป็นของคนไทยอันหนึ่งเป็นของเขมรบ่
ครับ
จนว่านอนบ่ได้คือกันอันนี้จนว่าได้เก็บดอกไม้ไปขอสมัครสมาเพิ่นอยู่กรุงเทพก็ได้
โอ้แต่ว่าครูบาอาจารย์แม่เนี่ยอยู่อยู่ที่ไหนอยู่ที่สุรินทร์เหรอครับ
บอก โทร อยู่สุรินทร์บ่อยู่ดอกเดี๋ยวนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นเสียชีวิต้แล้ว
โอ แม่ก็เลยรู้สึกว่าท่านมาหา อย่างงี้ใช่ไหม?
แม่นรู้สึกว่าเลามาหา
อืม
เว้าจะเว้าคือภาษาเขมรน่ะเสียงเว้าเมื่อคืนมันคือแม่เว้าแม่เว้าออกเป็นเขมรพู้นเดะ
ครับ เป็นภาษาเขมรเลยเปล่าแม่?
เลาสิเว้าเป็นภาษาเขมรแต่มันผู้เฒ่าผู้ชายเดะมันแม่หญิงเดะมา
ครับ
มาเต็งหน้าอกแม่ไว้แต่ว่าเสียอย่างเดียวเขาบอกถ้าพ่อให้แล้วเพิ่นว่า
เออ
ถ้าพ่อให้กายไปแล้วกายก็เก็บให้ดีนะเลาว่า
โอ้ เพิ่นบอกอย่างงี้เลยบ่แม่?
ถ้าเก็บถ้าเก็บไปมันก็มันก็มันก็จะมาหาตัวเองจะมาเข้าตัวเองว่าซั่นแต่แต่เพิ่นบ่ทันได้เสียหนีจาก
น ครับ
เลาสิบอกว่าจั่งซี้
อัน อันนี้เป็นความลับที่เพิ่งเปิดเผยครั้งแรกเนาะ
แม่นหัวก็สิเว้านี่ล่ะที่ที่ว่าสิเว้าสู่อั่นเจ้าฟังแต่โดนแล้วล่ะแม่หั้นบ่กล้าอยากเว้าหั้นนะ
โอ้ โอ
ก็เล้ยปิดไว้ตลอด
ครับ
เลยบ่เว้าจักเทื่อ
ก็คือว่า
หัวก็สิเว้า
นี่คือที่มาที่ไปที่ว่าแม่สื่อกับคุณพ่อที่เสียไป
อืม
ก็คือว่าแม่ไปมีวิชา ไปเรียนวิชามา
แม่นเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นมาเยี่ยมยามพี่น้องเพิ่นมาหาพ่ออยู่เรือนล่ะ
ครับ
เพิ่นเป็นพี่พี่น้องเพิ่นมาเป็นพี่ชายของพ่อแม่อยู่บ้าน
ครับ
อยู่ร้อยเอ็ด
อืม แต่ว่าก็ยังตัวเดิมคือ สองเก้า
แม่นยังตัวเดิมคือเก่ายืนยันได้ตัวเดิมคือเก่า
อืม อ้าว ผม ผมเพิ่งรู้นะแม่ไปเรียนวิชาทางฝั่งนู้นมาด้วย อย่างงี้นะ
อ๋อเขาบอกว่ายังไงว่าเขาจานเขาติดจานน้ำมันให้เฮ็ดโรงน้ำมันแหมโรงน้ำมันติดโตแหมความหมายแหม
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นโอ๊ยอันแมงเข้าตาแม่เจ็บตา
อ๋อ
เพิ่นลงจานน้ำมันให้เราไว้เต็มตัว
เต็มตัวเลยเหรอครับแม่?
แม่นเพิ่นเอาแนวสักสักสักใส่เข็มสักสักเข้ากลางหลังเลย
อืม โอ้ คักแท้ล่ะ เพิ่ง เพิ่งได้รู้เนี่ย ยง ยังไม่มีใครรู้
บ่แม่บ่เว้าหัวก็เว้าให้เจ้าฟังมื้อนี้
เนาะ ว่า
แม่นเมื่อคืนเพิ่นมาหาอีหลีแม่นบ่ได้เว้าแม่นแต่ว่าว่านั่นเดะว่ามาอีหลีจนว่านอนกองก้นโตดปูดแต่พ่อแต่พ่อแต่พ่อแม่บ่ทันได้เสียน่ะ
ครับ
ก็ก็คือกันคือกันกับแม่เป็น
ครับ
เออเลาสินอนบ่ได้คือกันเลยนอนกองก้นโตดปูดจั่งซี้ล่ะ
อา
พ่ออยู่เรือนจนได้อ่อนยอมคือกัน
โอ้
จนของเพิ่นจั่งยอมปล่อย
ครับ
พ่ออยู่เรือนก็เป็นแบบเดียวกัน
นอนกองก้นเหมือนกัน
แม่นอีพ่อก็หมูบจูบปูบลงคือกันนอนหูบจูบปูบลงจั่งซี้คือกัน
อ๋อ
จนบ่ได้เอิ้นหาอั่นลูกศิษย์ของเพิ่นน่ะ
ครับ
ชื่อว่าพ่อสงครามน่ะแต่เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วคือกัน
ครับ อ๋อ
จนว่าได้เอิ้นผู้นั้นเก็บขันห้ามามานั่นให้เลาเลาจั่งลงพ่ออยู่เรือนน่ะ
ครับ
เป็นแบบเดียวกันกับแม่เป็นเมื่อคืนนี้แต่เบิ่งรอเบิ่งอีกวันพระนี้เลาสิมาอีกบ่
อืม เป็นครูบาอาจารย์
เป็นครูบาอาจารย์ของพ่อ
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดไว้เพิ่นเลยมาเฮ็ดจานน้ำมันให้แม่นะแต่ไว้เตรียมตัวแม่คิดพ้อโอ้ตื่นขึ้นมา
เพิ่งเพิ่งคิดพ้อเหรอครับแม่
หูเมียขึ้นมาแม่มาซั่นเว้ากับโตโสแต่ว่าบ่ได้เว้าให้โตโสได้ยินดอก
ครับ
แม่เว้าอยู่ผู้เดียวในห้องน้ำฝันแบบนี้ยายมันพออั่นมันพ่อใหญ่อาจารย์ยนต์มาเข้าสิงกูบ่ของเล่นไว้แต่นำเลาแต่สมัยบ่ทันได้มาอยู่นำพ่อใหญ่เนียง
กี่ปีแล้วแม่เนี่ยเรียนวิชามาเนี่ย
โอ้ยหลายปีแล้วแม่รับแม่มันให้บ่ได้มันผ่านมาเป็นหลายปีแล้ว
แต่เราก็ยังเรียนยังก็ยังศึกษายัง
แต่แม่บ่ทันได้ลูกจักคนพู้น
แต่เราก็ยังคลำอยู่
ตอนแม่เป็นสาวพู้นเว้าอย่างง่ายๆโลดไปเว้า
โอ้ นานแล้วเนี่ยแม่
เว้าให้ฟังตรงๆโลดแต่ว่าได้จักหน่อยแต่ว่าได้ได้อันเด็กน้อยมันจักคน
ครับ ครับ
อืมเขาเป็นสาวพู้นเดะ
โอ้แม่กายนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยเรียนวิชาเลยครับนี่
แม่นของเขมรพร้อมเดะ
โอ้เขมรแท้ๆเลย
แม่นเวลาเราเว้าเวลาเราขึ้นมาคักเราสิว่าเราสิเว้านี่ออกเป็นภาษาเขมรอยู่ในตัวเรา
ครับ
คืออิหยังบ่ตุ้มบ่ตุ้ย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 เต้เออเอา
แต่เราก็ไม่รู้เรื่องนะแม่
อิหยังมาลงมาตู้มาเต้เนี่ยหยังนำโอ้ยลุกขึ้นมายามมื้อเช้าแม่เลยคิดพ้อ
ครับ
โอ้ยอย่าแม่นพ่ออาจารย์ยนต์มาหาเด้อว่าซั่นนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเด้อ้
โอ
เพิ่นมาหา
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าสิลุกขึ้นเก็บขันห้ามานั่นมามาขอเพิ่นอยู่ดอกเมื่อคืนนี่
อืม
แต่มันดึกโพดแม่นบ่แม่ก็บ่กล้าออกมาเด้อซั่นนำทางแม่นบ่ล่ะ
เอาเพื่อนเคยบอกเลขไหมครับแม่
เอาพื้นแต่เลาเป็นคนเลาให้ได้คนดีโพดดอกเพิ่นนั่นปู่อาจารย์ยนต์น่ะเพิ่นให้ดีโพด
ครับ
แม่นเพิ่นเป็นอั่นพ่อเป็นเพิ่นเป็นพ่อรักของพ่ออยู่เรือนอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
ยามเพิ่นบ่ทันได้เสียเพิ่นก็มาหากันอยู่
อืม
ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นสิบอกแม่ว่าก่อนเพิ่นสิเมียบ้านเพิ่นบอกว่าจั่งซี้
ครับ
ไอ้กายว่าซั้นเก็บไว้ให้ดีนะของพ่อที่พ่อให้กายไปเนี่ยว่าซั้นเก็บไว้ให้ดีอย่าให้มันหายเป็นกะลับกะลับนวดซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ไอ้แบบทายาหม่องอ่ะ
อ่าครับผม
เออนั่นแหละ
มันเป็นอะไรน้ำมันพรายเปล่าแม่
บ่รู้ว่าน้ำมันแบบใดเพิ่นเฮ็ดมาเป็นของผีตายโหงนั่นล่ะเว้าอย่างง่ายๆของค้
โอ
นตายโหงของ
ตอนนี้ก็อยู่กับแม่อยู่
คนเสียโหงก็อยู่เพิ่นก็มาอยู่นำแม่อยู่บัดนี้เก็บไว้ให้ดีนะอย่าให้มันเป็นอะไรนะว่าซั้น
อืม
พอไปยามมื้อเช้ามาเรามาบอกเราโทรมาหาไอ้กายว่าซั้น
ครับ
ของกายหล่นมาอยู่กับพ่อแล้วนะพะนะ
กลับไปนู่นแล้ว
มันกลับไปได้จั่งใดงึดบ่ว่าเป็นกลับไปได้จั่งใดงึดบ่
เออ
กลับไปหาเพิ่นได้จั่งใด
อืม
นั่นล่ะ
ก็คือวันนี้แม่กายมาเล่านะครับ
คิดพ้อเด้
ที่แม่กายไปไปร่ำไปเรียนวิชาทางอาศาสตร์ทางเขมรมาให้ฟังนะครับเป็นครั้งแรกเนาะแม่เนาะที่แม่เปิดเผยเนาะ
แม่น คิดพ้อ แม่นพ่อก็สิเว้า
คือที่มาที่ไปที่ว่าบอกเลขแม่น
แม่น
ก็มาจากสิ่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แม่น
อุ้ยขนลุกครับผมยังขนลุกเลยแม่เห็นไหมขนลุกเลยดิ
เป็นสั่นตั้งตั้ง
เออขนตั้งเลยเนี่ยเห็นไหมแม่
อืม
โอ้ ขนลุกเลยเนี่ยแม่
ของก็มีนี่ของแท้เด้
เออ
คันผู้คันไปรอดเฮาผางนี่ก็บ่ได้เด้ลางคนเฮ็ดเสีย
อืม ครับแม่
บ่ถูก
แม่ไม่ลองแต่งขันห้าขอท่านดูครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านเคยให้แม่น
แม่เฮ็ดบ่เป็น แม่เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าดอกไม้ใส่หัวบ่นอนเท่านั้นล่ะ
ครูบาอาจารย์เรา โอ้ท่านก็จะมาเข้าฝันอย่างนี้เหรอครับ
แม่มันสิมาเข้าฝันเท่านั้นล่ะ
ครับอืม
นั่นล่ะเรื่องราวมันมีเท่านั้นล่ะบ่
งวดนี้งวดนี้ก็ยังตัวเดิมคือตัวไหนย้ำให้
บ่มี
เอฟ ซี หน่อยครับแม่ครับ
ตัวนี้ก็ศูนย์สองเก้าตัวเก่า
ศูนย์สองเก้าตัวเก่า
จ้า
เห็นแต่อยู่ใน TikTok
อ๋อ
จ้าจ้า
ได้เบิ่งแล้วเบิ่งคุมื้อใน TikTok
ครับผม
จ้าผู้นี้ล่ะแม่คนดังนี่ล่ะ
คนดังคนดังครับเอาคุยกับแม่กายนะครับเนาะครับตัวเลขของแม่กายก็คือว่าศูนย์สองเก้าเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ครับยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนเนาะศูนย์ ศูนย์สองเก้านะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่นะครับวันนี้คุณแม่ก็จะมา เล่านะให้ฟังนะครับว่าคุณแม่เนี่ยไปเรียนศาสตร์ทางเขมรมานะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับคุยไปคุยมาคุณแม่ก็เล่าเฉยเลยยังไม่เคยบอกใครมาก่อนว่างั้นนะเอาถือว่าโชคดีนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณแม่นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ต้นโพ นะครับผมเอายังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ